มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนดี ผู้ชายที่อายผู้สงสารอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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  โอ้โหนะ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 โอเค ถ้าฉันกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่แต่งแต่รังรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะบอกแค่ให้ฉันอยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three left ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
เอาไหนใครรู้ตัวว่าตัวเองอายุน้อยกว่า 20 ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย โอ้โหดังมากจริงมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
อยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอ เธอทำก่อนนะ ด้านนี้ร้องหน่อย ชอบก็จีบไม่ชอบก็จีบไม่เซ่ ชัวชัว ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะ ยอ เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ชัวชัว ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ วอนเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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  โอ้โห นะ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 โอเค
ขอบคุณมากจริงฮะ ขอบคุณมากจริงนะฮะ จ๋า นี่พูดถึงแดนเซอร์น่ารัก ใช่สิ เรามันก็แค่ของเก่า ที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้ว ที่ขอทิชชู่นิดนึง ไม่มีให้ด้วย เธอมันใจร้าย ทำไมต้องให้เล่นแบบเข็มชาติใช่ไหม พูดเลยว่าเนื้อเรื่องไม่รู้หรอกแต่ยี่เขาพูดชื่อกันนะฮะไม่ค่อยได้มีเวลาดูเท่าไหร่ อะไรนะฮะ หล่อเท่าเข็มชาติเปล่าบอกเลยลิศไม่สู้แต่เรื่องร้ายเนี่ยลิศสู้นะฮะ จริงๆเนี่ยเห็นท่าทางใจดีใจดีน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยจริงแบบว่า อาจจะ จิกกัดเก่งนะฮะตบจูบอะไรเงี้ย ฮะ ใครไม่รู้ว่าลิศมือหนักปากหนักขนาดไหนครับ ลองไม่ได้นะครับนะ จ๋าขอบคุณฮะขอบคุณนะครับ นี่คือทะเลนะฮะ ละอองทะเลมันมาควบแน่นที่ตัวเรานะครับเกิดเป็นหยดน้ำขึ้นมา เชื่อไหมฮะที่พูดเมื่อกี้ ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะก็ไม่ได้เอาจริงจังขนาดนั้นนะฮะคุณนะฮะแม่ คุณแม่ฮะ คุณแม่โกรธอะไรหรือเปล่าฮะ ชอบนะฮะคุณแม่แบบนึกว่าหมอจริงจัง แม่ชอบมากครับ ใช่สิ นี่อยากจะบอกนะฮะว่าฤทธิ์เนี่ยตัวบุกโบก ลิ้นเนี่ยตัวบุกเบิกสายเต้นของเดอะสตาร์นะฮะ ถ้าไม่นับพี่บี้มาเนี่ย ลิศเนี่ย เจ้ากระจีไม่ชอบ มาก่อนเลยนะครับปูทางอย่างสวยงามให้พี่ฮั่นเลยนะฮะ แต่มันติดอยู่อย่างเดียว คุณแม่บอกว่าเอวลิไม่พิวเท่าพี่ฮั่น โชว์อะไรฮะ ฮะ หันมาทางนี้บ้าง ตายแล้วไม่รู้จะเอาใจใครเนี่ย ด้านนี้เด็กน้อยก็งอแงด้านนี้คุณแม่ก็โวยวาย ฮะ ด้านนี้นะ ข้างหลังครับนะ เห็นแล้วนะเห็นอยู่นะนะฮะ มีอะไรไม่รู้ตัวใหญ่จังนะฮะอ่ะนะฮะ พูดถึงเรื่องไหนแล้วนะ ทุกคนยังไม่จบกับเรื่องเอวนะฮะ พูดเลยว่าเรื่องเอวเล็กก็ไม่สู้พี่ฮั่นหรอกนะฮะก็ปล่อยเขาไปเขาอาจจะแบบเอวผิวแบบเป็นธรรมดานะครับก็แบบสู้ไม่ค่อยได้นะฮะ อย่าให้ได้ไฟกันอีกนะฮะพูดเลยนะฮะต้องรอดูว่าคอนเสิร์ต10 ปีเดอะสตาร์เนี่ยจะมีช็อตลิฟไฟกับพี่ฮั่นไหมนะฮะ คิดว่าคงไม่มีนะฮะ คือไม่ต้องจินตนาการภาพนะฮะลิตตอบเลยว่าคงไม่มีนะฮะ ของลิตก็อาจจะไปสายของพี่แก้มนะฮะโดม จะเป็นสายนั้นไปนะครับ ลิรู้ว่าทุกคนเห็นด้วยนะฮะ จริงๆดูจากสีหน้าทุกคนแล้วเห็นด้วยมากจริงนะฮะ เดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกันนะฮะ นะฮะเขต12นะฮะ ตบเฮ้ยเพิ่งร้องไปแค่4 เพลงเองอ่ะ นะฮะ ไปสนุกกันต่อดีกว่ากับเพลงต่อไปนะฮะหวังว่าทุกคนจะร้องตามเต้นตามได้นะครับเพราะถ้าเต้นก็สามารถเต้นตามได้ทุกคนนะครับกับเพลงนี้นะฮะอยากโดนเป็นเจ้าของฮะ